จับมือจับมือกันจับมือต่อกันต่อต่อ
อ่าจับมือต่อกันต่อกันครับอ่าจับมือต่อกันไปครับ
ครับ เออ ผมขอผมขออย่างหนึ่งนะผมขออย่างหนึ่ง
เรามาไม่ใช่
นาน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 ๆเราจะได้เจอกันแบบนี้ผมขอทำอะไรที่มันที่มันที่มันศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
สักหน่อยหนึ่ง
อ๋อโอเคโอเคพี่กับพี่เขาน้ำตาไม่ต้องไหลนะน้ำตาไม่
นะครับนะครับ
เออเออ น้ำตาไม่เอาน้ำตาไม่เอา
ผมขอนะผมขอผมขออย่างหนึ่งเลยว่าผมขออย่างหนึ่งเลยว่าใครใครใครมีของขลังใครเล่นของ
อ่า
อย่าปล่อย
อย่าอย่าปล่อยอย่าปล่อยออกมา
ใส่กันนะ โอเคนะครับ
โอเคครับ
คนจับมือทั้งหมดแถวต้อง
อ่ะอืม
หลับตาหลับตา
อ่าหลับตา
พูดตามผมนะครับ
ครับ
พูดตามผมขอขอบคุณ
ขอขอบคุณ
ทุกท่าน ในวันนี้
ในวันนี้
ขอให้พวกเรา
ขอให้พวกเรา
โชคดี
โชคดี
ดีหนักหนา
ดีหนักหนา
แล้วสักวัน
แล้วสักวัน
เราจะมา
เราจะมา
เจอกันอีกครา
เจอกันอีกครา
ขอว่า
ขอว่า
ชาตินี้
ชาตินี้
หรือชาติหน้า
หรือชาติหน้า
เราต้องเจอกัน
เราเจอกัน
ขอเสียงตบมือครับ อย่าเพิ่งนั่งอย่าเพิ่งนั่งผมมีเพลงหนึ่งเพลง
เออไม่ใช่ ซึ้งเลยซึ้งซึ้ง
หลายคนอาจจะร้องได้และหลายคนอาจจะร้องไม่ได้ เป็นประชารัฐ ไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
เอาฮาไปแค่นี้
ไทยร่วมไป รักสมัคร
คีไทยรักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาดเอกราชจะไม่ให้ใครของขี สละเลือทุกอย่างเป็นชาติ สละประเทศไทยทวีไม่ใช่ชโย
ขอเสียงตบมือทุกคนครับ
เฮ้ย
โอเคครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
หลงละมู
ก็ วันนี้ อยากบอกอยากบอกหลายๆคนว่าดีใจนะครับ ในฐานะที่ ตรงนี้ไม่มีใคร ผมขอเสือก นะครับ
เสือก
นะฮะ
อ่ะพี่ได้สิทธิ์
อะไรนะตรงนี้ไม่มี ใครจะว่าผมแก่ผมก็ยอมนะ ดีดีใจดีใจนะครับ ก็เอาเป็นว่า ผมอยากให้ทุกคน รำลึกวันนี้ไว้ นะครับ ที่สำคัญก็คือว่าวันนี้จะเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่มีทุกคน และที่สำคัญที่สุดถ้าวันนี้จะเกิดได้หรือเกิดไม่ได้ ขอตบมือให้กับพี่เอกและพี่ภพครับ เราขอเสียงพี่ภพก่อนนะครับว่ามีความรู้สึกอะไรกับวันนี้เชิญครับ
อ่าพี่ภพครับ
มาไมโครโฟน
ไมโครโฟน รู้รู้จักกันทั่วยัง
เอ่อดีใจนะครับที่ได้เห็นพี่น้องมาทริปปิดท้ายส่งปีกัน
ใส่
ได้เยอะขนาดนี้
มีเขย่าด้วย
แล้วก็ มีทั้งน้องเก่าน้องใหม่ ที่เข้ามาร่วมทริปนี้อาจจะเป็นทริปแรก ก็ดีใจอยากเห็นอย่างนี้ ให้เรารักกันแบบนี้ตลอดไป ครับ
เย่ขอบคุณครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอีกหนึ่งนะครับอีกหนึ่ง
ส่งต่อไหมหนึ่ง
อีกหนึ่งที่จะขาดไม่ได้เพราะว่าถ้าไม่มีคนคนนี้เราก็จะไม่มีสถานที่แบบนี้ได้มาได้มาเจอเจอกันได้มาพบปะกัน ขอเสียงตบมือพี่เอกครับ
เย้พี่เอกครับ
ก็ดีใจครับ
เอาไม้ไม้ด้วยไม้ด้วยเอาไม้ด้วยอ่าไม้ด้วย
เออดีใจครับที่ทุกคนมาก็คือถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็พยายามจะจัดทริปแบบนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนเอ่อไปร่วมสนุกกัน นะครับขาดเหลือตกพร่องอะไรก็
หลังไมค์แล้วกัน
คุยกันไป
หลังไม้นะฮะ
นะหลังไมค์กันไป
เคลียร์กันหลังไม้นะฮะ
หลังต้นไม้ก็ได้ไอ้หลงไอ้หลุยอะไรก็ไปเคลียร์กัน
อ่าอ่าอ่า
นะ โอเคก็ขอบคุณครับทุกคนที่มาร่วมสนุกกัน
โอเคครับขอบคุณครับ
พี่สงสัยต้องขอขอเด็กใหม่ด้วยที่มาทริปแรก
อ่าโอเคครับเราขาดไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าแต่พวกที่เด็กใหม่เนี่ยเราจะที่หลังเพราะเราไม่รู้จักมัน
เราไม่รู้จักมัน เอางั้นแหละ
โอเคนะฮะทีนี้มันมีมันมีหลายคนก็คือว่าอย่างอย่างอย่างเฮียที่ใส่เสื้อสีฟ้าเนี่ยใส่แว่นเนี่ย
ตรงตรง
ผมก็ไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร เวลาไปเล่น พี ซี เอ็กซ์ ขับ
อ่า
ใช้ username อะไรเราก็ไม่รู้ วันนี้เราจะได้รู้กันว่าไอ้นี่เองแม่งปากหมาอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่าอ่าอ่าเอาแล้วเอาแล้วเอา
โอเคนะครับผมจะเริ่มจากหัวโต๊ะ ขอชื่อขอนามสกุลเบอร์โทรศัพท์บ้านเลขที่
โอ้ยโอ้ยเยอะไป
ดีนะพี่ดีนะไม่บอกเลขที่บัตรประชาชน
โอเค
ชื่ออะไร
ชื่อนะฮะแล้วก็ username ชื่อเล่น
ชื่อเล่นล็อกเออล็อกอินไม่ได้
นะครับเผื่อเราไปเจอเจอกันในเว็บใน
อ่า username ผมขอสงวนสิทธิ์ได้ไหม
Facebook เราจะได้อ๋อไอ้นี่เคยไปกับกูงาแม่งนำหน้ากูแล้วก็เบรกใส่ท้ายกู
อ่าอ่าไม่ไม่ขี่แล้วเบรกขี่แล้วเบรกมึงจะเบรกทำไม
นะครับ นะครับ เอาเอาเอาตามนี้นะครับขอให้ทุกคนช่วยฟังเพราะว่าณตรงนี้จะมีทั้งคนเก่าและคนใหม่ นะครับผมอยากให้เกียรติกับคนใหม่ เพราะว่าเผื่อมีทริปหน้า มันอาจจะชั่งใจว่าเออกูไม่มาละ
กูจะไปกับมันดีไหม
นะครับโอเคคนแรกครับขอเสียงตบมือคุณป้อมครับ
เออ เอาเลยครับ
เอาเลยพี่
เอาเลย
เอานะตามสบาย
ส่งไหม
บอกอะไรอ่ะ
จะพูด
พูด
แม่บ้าน
เลขที่บัตรประชาชน
เช็ดไมค์ก่อน
มีต้องส่งต่อ
คนแรกแล้วปัจจุบัน
เหนื่อยเลย
เหนื่อย
บอกชื่อ username
คนสุดท้ายไม่ได้เหรอ
คนแรกเลยคนแรกหัวโทษเดี๋ยวจะได้ไล่ไป
วนทางนู้นไง
ให้วนไป
นี่ตรงนี้สุดท้าย
อ่ะขอเสียงตบมือป้อมเลยครับ
ใครไม่ฟังขอยน้ำไม่ออกนะครับ
โอ้โหเอาเว้ยฟังเลย ถึงก็ฟังกันเลยทีเดียว มาแรงอ่ะ
หาไว้ก่อนพี่
อันนี้ไม่เหมาะสำหรับเด็กสิบแปดบวกนะครับ
เกิดแล้ว
เกิดแล้วเกิดหมดแล้วโต๊ะเนี้ย
อ่าชื่อป้อมนะครับ ส่วน username ก็
ป้อมไหนพี่ป้อมตำรวจหรือป้อมยาม
เดี๋ยวก็ตามไป อ๋อเดี๋ยว
พี่ไม่บอกให้โจทย์ให้มา
เอาต่อ username
ต่อต่อดีกว่า
username
อ่า username ในอ่า PCX Club นะครับก็เป็นป้อม แล้วก็มีเลขอ่าเก้าหนึ่งหนึ่งแปดนะครับ
อ๋อ
อ่า
ไม่ต้องบอกที่มาที่มาของเก้าหนึ่งหนึ่งแปด พี่ สงสัยไง สงสัยที่มาไง
อ่ะก็เดี๋ยวมือป้อมเลย
ครับ ครบนะครับอ่า username ครบแอปรามาครับ
แค่เนี้ย
แค่เนี้ย
แค่เนี้ยเหรอพี่
ง่าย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 
พี่เขาสั้นครับเขาใจ
สวัสดีครับเอ่อผมชื่อออสนะครับ username เด็กเกาะสมุยครับผม
อ๋อพี่ออสพี่ออส
เอาโอเคเลยเลยคนนี้จับได้เลยเลย
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
มาได้ได้ขอเสียงครับ นี่ขอเสียงครับ
เจมเจมเจม
อ่าเนี่ย
โอเคโอเคโอเค
เป็นอ่า username เป็น M เป็น M
เอ็ม
โอเคโอเคครับ
เด็กเลย อันนี้ต้องแม่บ้านด้วยเปล่า
ได้ได้ต้องแม่บ้านทุกคนทุกคนทุกคน อ่า
ไม่มี user
ดังๆหน่อยไม่ได้ยินเลยอ่ะเอาไว้ดังๆหน่อยคนนั้นเสื้อดำเอาใหม่
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่า
เฟซบุ๊กยังไม่ได้บอกเลย
ไม่มี
ไม่เป็นไร username ก็ได้
เฟซบุ๊ก
เอ็มเอ็นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมือนะมือนะ ชื่อแอดครับชื่อแอด
แกงไก่ครับพี่แกงไก่ของใครครับพี่แกงไก่
บอยครับบอยบอย
เฮ้ยพี่พี่ username username
โอโอโอซาบองครับผมโอซาบองนะฮะ รามาช็อปครับรามาช็อปเยี่ยมมากเลยฮะ
เชียร์โป๊ครับ
งานนะ
เออเพลงพอละ
เอาไประเบิดเลย มาเลยต่อเลย
อ่า
ใครไม่รู้
ไอ้คนที่พอแล้วเลยแล้วรู้จักกันมา
พอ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 
หลุยครับผมหลุยชอบเบรก
ชอบเบรกอ่ะนามสกุลใหม่แล้วครับ
ฉายาเก่าลุยแผง ไปบิน
ล่าสุดเป็นบินล่าสุดเป็นบิน
หลุยต้องขายครับผมเชครับเซอร์นัทเสกครับมาครั้งแรกครับผม
โอเคครับผม
น้องของครับน้องครับน้องน้องเลยครับครับ
เอาผมยืนเฉยๆแล้วพี่วิ่งวิ่งวนดีกว่ามันก็เหมือนกันแหละ
ไอ้ ไปทั้งจานหรือจาน
ผมชื่อสีครับ
โอเค
username ขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับขอสิบแปดบวกฟังไม่ได้
ไอ้ยา โอเคครับ
น้อยครับ username ยังไม่มีแต่เข้าไปดูบ่อยครับ
โอเค
แล้วก่อนแล้วก่อนนี่พี่เคยผมเอง
ก็สวัสดีนะครับทั้งสมาชิกเก่าและใหม่นะครับโอนะครับ login ใน พี ซี เอส ก็เป็น nineaoo นะครับก็วันนี้เดี๋ยวขอพูดนิดนึงนะครับในฐานะที่
ไม่พูดไม่พูด
ต่อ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 เดี๋ยวพูดไปแล้ว
ก็คืออย่างนี้ผมมีความรู้สึกว่านานๆผมจะได้มาออกทริปเพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นพวกพี่ๆที่มากันถูกใช่ไหม ทีนี้เนี่ยก็ส่วนหนึ่งนะครับคือในความรู้สึกผมเนี่ยว่า อยากให้มองอยากให้มองที่นี่เป็นมากกว่าคนที่ขับรถใช้รถนะครับเรามองว่าที่นี่คือครอบครัวหนึ่ง เพราะในความรู้สึกผมผมโตกับบ้านนี้ผมเริ่มขับรถก็ที่นี่นะครับฉะนั้นคืออยากให้ความรู้สึกว่า บ้านเราอยู่แบบนี้ผมชอบแล้วที่นี่มันเป็นพี่น้องอยู่ด้วยกันนะครับขอบคุณมากนะครับ
ไข่ไข่ครับ
เอาไข่ไข่ดาวไหม
ไข่ไข่ดาว
เอาหน่อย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 
เฮ้ยดีแล้วไม่มีใครฟังเลย
หน่อยหน่อยหน่อยหนึ่งเพื่อนผมเพื่อนผมตบมือหน่อยครับเพื่อนผม
พี่ให้เกียรติไปแล้ว
อ่าชื่ออ้นครับอ่า username อ่าอ้นแปดแปดครับ
โอเคเริ่มเลยครับ
ครับเอกครับเอกรามาครับ
จากแล้วจากแล้วพอแล้วจากแล้ว
โยครับ ไอโยไอโย ไอ วาย โอ
ขอเชิญมือคุณโยหน่อยครับ
ชื่ออาโต้ครับ ตบมือหน่อยแล้วตบมือหน่อยครับ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอเสียงตบมือต้อนรับสมาชิกใหม่รามาสามสี่นะครับ
ตบมือหน่อยตบมือหน่อย